ยังไงก็คือใช่
หน้ากากทีเร็กซ์
Hold your breath and count to ten.
ไม่ฉันไม่เปลี่ยนใจ
คงเหมือน
นักร้องแหละ ใครอ่ะ หน้าไฮมีแต่คำว่า ปึกแป้นปีก พี่รุ้สุภรุตไหมแต่ก็ไม่ใช่เพราะสลัน ไม่ใช่อีก พี่แอดคาราบาว อันนี้พูดเฉยๆไม่ใช่หรอกไฮอ่ะไม่รู้ว่าหน้ากากนี้คือใครเพราะว่ายากมากใช่ไหมแต่ว่าชาวเน็ตร้อยละเก้าสิบมาเม้นไฮบอกว่าหน้ากากทีเร็กซ์นี่คือน้องไรอันเรารู้จากเขาว่าเขาเป็นคนร้องเพลงเพราะแล้วเขาใส่แว่นแล้วเขาเป็นแชมป์มาเป็นร้อยๆสมัย แต่เขาร้องเพลงลูกทุ่งไง แต่ไฮก็เคยเห็นเขาร้องเพลงสตริงอยู่ในรายการ The Ball Song นะน้องไรอันน่ะ เนี่ยแต่ตอนขึ้นเสียงโลบอะ มีความคล้ายอยู่นะ คือถ้าเกิดบอกว่าเป็นน้องไรอันนะไฮว่าก็มีความเป็นไปได้อยู่ เข้าใจปะแต่ไฮยังไม่ฟันธงนะ
ฉันนั้นเฝ้ามองเธอเขาดูมีความสุขสายตาที่
มาวันนี้แล้ว
เธอ
มาวันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนเสียงแล้วอ่ะ
แต่สิ่งที่เป็นเรื่องสำคัญ
ยังไงก็คือไรอัน ถอดยังไงก็คือถอด
ถอดหน้ากากครับ ไรอัน
ถอดถอด
ไรอัน
ถอดได้ไง <laughs> โอ้ยเอ็นดูลูก